ตาม มาแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเที่ยวทั้งปี เห็นหน้าคนนี้ก็เบื่อกันหรือยังคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าป๋าก็จะเปลี่ยนสีผมใหม่ไปเรื่อยเพื่อไม่ให้เพื่อนๆได้เบื่อนี่ <laughs> เพราะว่าทำสีผมเพื่อเขาเรียกอะไรนะปิดบังความชั่วร้ายของตัวเอง
น่าเกลียด
<laughs> น่าเกลียดที่นี่ที่ไหน
ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่
นี่เขาใหญ่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นเขาใหญ่เนาะ มาทางไหนก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราใช้คาถาย่นระยะทางแป๊บเดียวถึงจริงๆค่ะเพื่อนๆนะตรงนี้เลยอ่ะวันนี้เรามานอนกันตรงนี้แหละอากาศดีได้ต้นใต้ต้นไม้ใหญ่เลยนะ เจ้าของเขาให้อยู่ตรงนี้แหละจริงๆไปตรงนู้นก็ได้นะคะอีกลานหนึ่งลานที่สองแต่ว่ามัน ไม่มีร่มไม้แล้วตรงนี้มันมีชิงช้ามีร่มไม้ ก็ชอบตรงนี้ เตรียมรองเท้ามาเล่นน้ำคงจะไม่ได้เล่นแล้วน้ำเพราะว่าน้ำแดงมาก อาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าน้ำใสกริบว่าสัน เรามามันเลยบ่ใส มันเลยไม่ใสแข็งงี้ค่ะไม่เป็นไรวันนี้ตั้งใจจะมาพักผ่อนปะ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกัน ให้ป้าลงเต็นท์รอเดี๋ยวเรามาดูกัน ไปนะคะเพื่อนๆ นี่ เข้ามาเราก็จะเจอสิ่งนี้ก่อนเลย มองไม่เห็น เซเว่นมาถึงด้วยนะจะบอก เราสามารถสั่งเซเว่น มาส่งได้นะคะ นี่ ให้ดูชื่อไร่เขา นี่นะคะชื่อไร่ ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่ระเบียบข้อบังคับนะคะเช็คอินบ่ายโมงถึง2 ทุ่มเช็คเอาท์เที่ยง งดใช้เสียง2 ทุ่มถึง8 โมงเช้านะคะ ขวดถุงพลาสติก ห้ามทิ้งลงลำธารคัดแยกขยะตามจุดนะคะเข้าออก ตั้งแต่4 ทุ่มถึง6 โมงเช้าประตูจะปิดอ๋อ เขาจะปิดเขาปิดประตูด้วยนะคะห้ามนำสิ่งก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่นี่ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่ไปเที่ยวกัน ดอกไม้สวย โอ้แดดร้อนแดดฝนอะ แต่รถเยอะเหมือนกันนะ โอ้เราเต้นพื้นนะลงริมน้ำได้เลยนี่ อันนี้ก็จะเป็น step ที่2นะคะ โอ้ตรงนี้เป็น ว้าว ตรงนี้เป็นธารน้ำที่ใหญ่มากลานตรงนี้สวย เฮ้ยลานนี้น่านอนอ่ะลานต้นมะม่วงอ่ะ มันสวยมากตรงนี้เลย อันนี้ก็ลานกอไผ่ โอ้ยงาม โอ้ถ้าน้ำไม่แดงนะ น้ำลึก 2-3 เมตร โอ้โห น่าเล่นมากเลยอ่ะ แต่ว่า มันน่ากลัวมากกว่าเพราะสีน้ำมันเนาะมองไม่เห็นอ่ะโหเขาทำแบบ ทำไมตรงนี้มันเป็นเวิงน้ำเอ๊ะเขาเรียกอะไรฮะ คลองมันกว้างจัง มีคนจองแล้ว น้ำลึกนะคะ เพื่อนๆเล่นต้องระวังด้วย อ๋อ มีเรือให้พายด้วย แต่ตรงเนี้ยน้ำมันกว้างมากเลยนะ เสียดายจัง น้ำเป็นสีเหลืองเลย สีขุ่นๆเลย โอ้ยลมเย็นชื่นใจ ทางนู้นก็ลานกางเต็นท์เหมือนกันนะคะ อีกเจ้าหนึ่งไม่รู้ของอะไรเดี๋ยว เราไปเลาะๆหาดูก่อน อันนั้นก็เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะ ไปค่ะ ให้ดู เรามาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ได้นะคะ อ๋อ น้ำจะมาแบบฝั่ง สองสายมารวมกันตรงนี้ ฝั่งนู้นก็จะมีมาอีกเห็นไหมโอ้ยโทษค่ะเพื่อนๆที่บัง ก็จะมีน้ำแบบว่าเป็นตัว วายมาเลยค่ะ แล้วก็มารวมกันตรงนี้เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ไหลไปนู่นค่ะเพื่อนๆนี่เลย อ๋อ ตอนนี้ลานริมน้ำฝั่ง ลานทางเนี้ยก็จะเต็มแล้วนะคะ แต่ลานที่สองทางนู้นนะคะ ยังได้อยู่ แต่ทางนู้นหญ้าจะเป็นแบบใบใหญ่ๆนะคะ ก็มันถึงจะแบบว่าฝนตกก็จะแฉะเขายังไม่ได้ตัด ทางนี้จะน่านอนกว่า เพราะว่าหญ้ามันจะเป็นใบเล็กๆ ไม่เก็บน้ำนะคะ นอนสบาย โอเค ขอบคุณค่ะ เล่นน้ำก็ใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะคะโอ้ยมีละมุดด้วย แก่แล้วอ่ะ กินได้ไหม เนี่ยมันแก่แล้ว แก่แล้วกินได้ เล่นน้ำอย่าลืมใส่เสื้อชูชีพกันนะคะเพื่อนๆ ไม่น่าห่วง ไปเที่ยวฝั่งนู้นไปดูร้านที่สองกันก่อน ป๋า ทำสนามเขาเละหมดเลย นี่ทางไปห้องน้ำไปดูห้องน้ำกันเลย อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้จัก อันนี้เป็นห้องน้ำ โอ้มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำโอเค สะอาด ว้าวสวย อ๋อนี่เป็นห้องสุขาแบบแห้งนะคะ ก็มีอย่างละสองอ๋อห้องสุขามี3นะคะแล้วก็ห้องอาบน้ำมี2ห้องสะอาดค่ะ confirm นะคะนุชลี confirm ห้องน้ำสะอาดนะคะ มีน้ำอุ่นด้วยหู ห้องน้ำเป็นห้องน้ำปูนเปลือยนะคะมีกระเบื้องนี่ปูกระเบื้องด้วยนะสะอาดโอเคเลยค่ะ รับประกัน ไปต่อ นี่เป็นที่ล้างจานนี่มุมนี้อู่ที่ล้างจานฟินๆกันนะคะ ป่ากล้วย ไปดูร้านกัน ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่ นี่ ตอนแรกแบบว่าพี่เขาจะให้เรามาลงลานนี้นะคะแต่ว่าห้องน้ำมันจะไกลนิดนึง เพราะว่าห้องน้ำทางนี้เขายังไม่เสร็จ แล้วหญ้าเห็นไหมคะ จะเป็นหญ้าอันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรจำไม่ได้ละ มันจะค่อนข้างหนา นุ่มแต่ว่าเขายังไม่ได้ตัดค่ะก็เลยจะสูงนิดนึงเวลาฝนตกก็จะมีแบบว่าเสียวๆตัวทาก <laughs> โอ้โหลงแล้วจะขึ้นได้ไหม อ๋ออันนี้มันเป็นลำธารเล็กๆน่าจะ อันนี้เป็นลำธารเล็กๆเห็นไหมคะแล้วก็ไหลไปรวมกันตรงนี้ ให้เดินดูน้ำ ก็บรรยากาศโอเคนะคะเพื่อนๆธรรมชาติดี เดินเลาะริมธาร อ๋อเมื่อก่อนน่าจะเป็นดินแบบนี้นะคะแล้วก็เขาก็ใส่แผ่นปูน เพื่อให้เราเดินสบาย โอ้น้ำดำ โอ้ยน่านั่ง นอนฟังเสียงน้ำโอ้โหสุดฟิน ดูสีน้ำนะคะ แดงๆนิดหน่อย อันนี้เป็นลำธารเล็กแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นลำธารใหญ่ ไป เที่ยวกันต่อ เราก็ขึ้นทางเขาไม่ให้ขึ้น ฮึบ ไปทางไหนอ่ะขึ้นได้อ่ะ โอ้ลานเขาไปถึงนู่นไปดูกัน ตรงนี้ดินมันจะไม่ค่อยเสมอนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบว่า เหมือนดินมันยุบอ่ะมันจะเป็น สูงสูงต่ำๆแล้วป่าหญ้ายังสูงอยู่นะคะทุกคน คนก็เลยจะไม่ค่อยกางเท่าไหร่เพราะว่าหญ้ามันสูง แล้วห้องน้ำมันไกล เดี๋ยวเราพาไปดูกัน โอ้ อุ้ย ตก เดี๋ยวเขาคงจะปรับปรุงใหม่ใส่ทรายใส่ดินเพิ่ม แล้วก็ขยายลานได้ หญ้าใบใหญ่มาก โอ้ตรงนี้วิวดีมาก โอ้ตรงนี้บรรยากาศอย่างดีเลย โหคลองน้ำพอมาถึงตรงนี้บีบเล็กเหลือนิดเดียว แต่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆด้านในนะบอกเลย เนี่ย แต่ว่า เขายังไม่ตัดหญ้าเฉยๆแล้วดินมันจะเป็นแบบยังไม่เสมอเนาะก็จะอาจจะนอนแบบ มีตำหลังบ้างอะไรบ้างนะคะ อ๋อ โอ้มันเป็นคลองมาตรงนี้มาอีกสองสายโอ้โหคลองนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยหลายสายน้ำเหลือเกิน เฮ้ยมีหาปลาด้วย เนี่ย เขาไอ้เนี่ยด้วยเขาเรียกอะไรไม่รู้อะไอ้ที่ดักปลา เนี่ยเขาดักปลาตรงเนี้ย อันนี้มาอีกเส้นหนึ่ง มา ไอ้ตรงนี้มาอีกเส้นหนึ่งไม่รู้น้ำมาจากไหนแต่ว่าเป็นโซนเขาใหญ่นะคะมันก็จะไหลลัดเลาะไปรวมๆกันแหละเนาะ เราเพราะว่าน้ำเยอะมาก เนี่ยเขาก็จะทำแบบว่าฝายกั้นไว้ กั้นของพวกใบไม้พวกขยะไว้ด้วยแล้วก็มันก็จะลงไปโอ้งาม โอ้ตรงนี้วิวสวยเลยบอกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ใครที่ชอบเงียบๆนะ มาจัดมาเลย ที่ นี่ แล้วก็ริมนี้เลยค่ะเนี่ยให้ดู นี่บรรยากาศ มุมเนี้ยเงียบสงบดีนะคะเสียงดังก็คงไม่รบกวนใครนะเพราะว่าเป็นมุมสามเหลี่ยมทองคำเลยเนี่ยมันเป็นแบบตรงนี้นะเป็นน้ำมาเจอกันสองตรงนี้อีก กูที่เดี๋ยวนะตรงนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมสองที่แต่ว่าตรงเนี้ย บรรยากาศดีมากใครที่ชอบเงียบๆนะถ้ามาไร่รุ่งอรุณนะ ตรงนี้เลยเหลี่ยมนี้เลยสามเหลี่ยมนี้เลยตรงนี้ที่เขาขุดไว้ให้เราเล่นน้ำนี่นะคะเขาขุดเขาแต่งคือฝั่งเนี้ยเขาแต่งแล้วแต่ฝั่งนู้นเนาะน่าจะเป็นเขตป่าหรือเปล่านะคะ อีกวันสองวันน้ำคงจะใสนะคะถ้าคืนนี้ฝนไม่ตก แต่คืนนี้มีสิทธิ์ฝนตกค่ะร้อนมากตอนนี้ มีหอยตัวอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวหาคน เนี่ยหอยอะไรไม่รู้อ่ะดูดิ มาลุกมา ว้าบักจักรอดแล้วเรา กินได้เปล่าโอ้ตัวมันดูดิ โอ้ หอยโข่ง ก็ทริปนี้เราคงจะไม่ได้เล่นน้ำนะคะเพราะว่า นี่บังอาจนะคะก็ได้แต่พาชมเฉยๆนะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วก็ใครสนใจนะคะจะตามเรามาก็ได้นะคะที่ ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่นะคะ ปัก GPS มาเลย นี่ให้ดูสามเหลี่ยมทองคำ <laughs> ชอบ ส่วนนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเขาตัดหญ้าเสร็จนะมันจะเป็นวิวที่สวยมากแล้วใครที่ชอบเงียบๆแนะนำเลยนะคะตรงนี้ถ้าไร่รุ่งอรุณนะ ได้ยินเสียงน้ำ เงียบกริบ เพราะว่าอยู่ไกลผู้คน ไปขึ้นบนกันแต่ห้องน้ำยังไม่เสร็จนะคะเขาจะเร่งๆให้เสร็จก่อนปีใหม่นี่แหละว่างั้น นี่ไงห้องน้ำ ห้องน้ำเขายังไม่เสร็จ ดูหญ้าสูงมาก เละด้วย มีลานจอดรถฝั่งนี้ แล้วก็มีแปลงผักของชาวบ้านอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าของใคร เหนื่อยเลย ทุกที่ที่มีชิงช้า มีน้ำนะคะ โอ้ชอบมาก เขามีแปลงผักด้วยอ่ะแต่ไม่รู้ของใคร ขอสักต้นได้ไหมฉีดยาหรือเปล่า อันนี้กำลังจะโต ไปดู ใจเย็นไว้นะเพื่อนๆใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ เราจะพามาดูมะละกอทองคำ แล้วเนื้อในมันจะเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ เนี่ย ดูดิมันเป็นสีนี้เลยไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่ในทีวีเนี่ย ตำส้มได้ไหม เขาไม่ตอบ ขอสักลูกได้ไหม เขาไม่ตอบ ขอลูกนึงนะ ไม่ตอบแล้วจะได้ไหมคะ <laughs> ดูดิน่ากินอ่ะ อยากรู้จังเลยเวลามันสุกแล้วข้างในจะเป็นสีอะไร เดี๋ยว ไปหาเจ้าของก่อนไป เราแวะไปชมกล้วยเขาอีกก่อน ลูกแน่นเปี้ย นี่ยังไม่เต็มเหลี่ยมนะโอ้โหดูต้นมัน น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ย โอ้ต้นใหญ่มาก อันนี้กินได้แล้ว เนี่ยมีดอกด้วยเขาจะตัดหรือยัง โอ้ยอยากได้สักกิโลอ่ะ อยากได้เป็นดอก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 เนี่ย มีของกินทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มีพริก ถ้ามีเครื่องส้มตำเราก็ ตำได้ถ้ามีปลาร้ามามีมะนาวมาก็ครบเพราะว่ามะละกอมี ผักมีพริกมี เราเดินสำรวจหมดแล้วกินได้ เนี่ย ปลายางมันจะหล่นใส่เต็นท์ไหมนั่นน่ะ
ไม่มียางหรอก
ฮะ
ต้นตะกูไม่มียาง
ต้นตะกู รู้ได้ไงว่าไม่มียาง
ถามมาแล้วเมื่อกี้
โอ้ถามมันแล้ว โอเค ต้นเฟิร์นข้าหลวงใช่ไหม สวยมากเลยอ๋อเขาชอบอยู่กับต้นไม้ใหญ่เหมือนแบบว่ามีพี่เลี้ยงเนาะเนี่ยต้นแบบเนี้ยบอนแล้วเอาไปปลูกบ้านเราใบเหลือเท่าฝ่ามือทุกคนแต่ดูที่นี่ ใบใหญ่มากดูดิ ใบใหญ่มากของเราไปปลูกที่ รีสอร์ทเรานะใบเท่าฝ่ามือเองมันร้อนมันแรง ปักธงชัย กับเขาใหญ่ อยู่จังหวัดนครราชสีมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าความแห้งแล้งความชุ่มชื้นต่างกันมากโอเคปะ โอเคยังปะ หญ้ามันยาวอ่ะอีฉันกลัว
สนุกใหญ่เว้ยมาจริงมาจริงการคาดคะเนไม่ผิดเลย ตกแล้วตกแล้ว วันนี้เราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือไม่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเก็บของก่อน เมฆดำมากเลย แต่ว่าตรงนี้ไม่น่าแฉะมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เราดูแล้วตรงนี้ไม่เป็นหนองคลองบึง แต่ว่าฝนสาดน่าดูเลย ฝนสาดฝนสาด เปียก ปิดพัดลมเถอะหนาวเดี๋ยวหาพี่กัน ชีวิตของคนแคมป์นะคะเพื่อนๆก็ทำใจนิดนึงเราก็ยอมรับได้ฝนตกบ้างอะไรบ้างก็สนุกสนานกันไปนะจ๊ะเพื่อนๆริมน้ำก็ ดูแลกันดีๆนะคะ ถ้าทางจะตกน่าจะเป็นชั่วโมงไหมเนี่ย เมฆต่ำมากดำปึ๊ดปื๋อเลย เดือดแล้วเพื่อนๆ ปลาวุ้นเส้นวุ้นเส้น เส้นถุงไหนอ่ะมา แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ อันนี้เรากินกันสองคนนะคะไม่ต้องใช้ช้อนกลางป้ามีไข่ดิบไหม มันมีมาไข่หนึ่งเนี่ยเนี่ย นี่ เอา ถ้าใส่ทั้งเปลือกทำไมเรา ที่ฉันจะให้ต้ม ไอ้ยะ อุ๊ย สรุปไข่เน่าเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะที่ ไร่รุ่งอรุณนะคะเขาใหญ่ ตำบลขนงพระ เราก็จัดการเรียบร้อยหมดแล้ว เรา วันนี้ขออนุญาตสร้างห้องน้ำส่วนตัวนิดนึงนะคะเพราะว่า มันเดินไปมันจะเปียก <laughs> ฝนเชิงลงเม็ด บรรยากาศโดยรอบนะครับแต่ก็ไม่สามารถเดินไปทั่วพื้นที่ได้เลยเพราะว่าฝนลงเม็ดปล่อยๆนะคะ มาอย่างนี้นะ จะแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะอยากแนะนำเลยนะคะให้เพื่อนๆมีรองเท้าบูทสั้นๆมาด้วยสักนิดก็ยังดีนะคะเพราะว่า เดินในพื้นหญ้ามันก็เนาะ อาจจะมีตัวแบบ ตืดๆๆอะไรอย่างนี้นะคะก็เสียวๆบ้างก็นี่ต้นนะคะเราก็ใส่เป็นรองเท้าบูทเดินไปแต่พอนี้ไปห้องน้ำอ่ะมันก็จะแฉะๆหน่อยเพื่อนๆแล้ววันนี้ฝนตกน้ำแดงอ่ะ น้ำที่เขาปั๊มมาให้เราใช้อ่ะค่ะในคลองมันก็ค่อนข้างแดงเนาะ เราก็เลย มีความจำเป็นจะต้อง สร้างห้องน้ำใช้เองนะคะ นิดหนึ่งเราก็พอมีน้ำมาบ้างก็ได้อยู่นะอยู่โอเคนะคะ ส่งบรรยากาศความฟินความสุขยามค่ำคืนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะคะว่ามาดูว่าอากาศคืนนี้และพรุ่งนี้เช้าจะฟินกันขนาดไหนวันนี้ไปอาบน้ำก่อนนะคะ ป้าเก็บของแล้ว ป้าอาบน้ำไหม อาบตรงไหน
เฉพาะจุด
โอ้ยน่าเกลียด <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆหมอกลงอีกแล้วค่ะเพื่อนๆลงอีกแล้วลงอีกแล้ว เมื่อเช้าไม่แน่นเท่านี้นะ หมอกหนามาก หนากว่าเมื่อเช้าอีกนะเนี่ย หนาวด้วย โอ้ยจ๋าคนที่อยู่บนเขาตอนนี้เรายังไปทันไหม <laughs> เห็นนะ หลังคาเปียกหมดเลย โอ้นี่ขนาดพื้นราบนะ ไม่ใช่บนเขาบนเขาเดี๋ยวคงจะชื่นใจน่าดูเลย ส่งบรรยากาศความสุขให้กับเพื่อนๆนะคะ เช้านี้ที่ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่ค่ะ มีเสียงงานบวชด้วย ได้เวลากลับบ้านกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆทริปนี้ก็ เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะมาป๋าเร่งเก็บของใหญ่เลย แต่ว่าก็มี เพื่อนๆชาวแคมป์ของเราเขาก็มาใหม่อยู่นะร้านนี้บรรยากาศดีอยู่ค่ะ วิวตรงนู้นสวยนะคะ บอกเลยว่าวิวตรงนู้นคนที่ชอบเงียบๆอะไรเงี้ยริมนู้นเลยนะคะ ใครที่ชอบเงียบๆเหมาะมากนะคะ แต่ไปจะยากนิดนึงถ้าฝนตกถ้าฝนไม่ตกก็โอเคนะคะ ก็ลานบริเวณนี้ แล้วก็บริเวณโซนทางนู้นก็ บรรยากาศดีนะคะ แต่จะอยู่ใกล้ถนนนิดนึงก็จะมีเสียงรถบ้างอะไรบ้างทางนู้นก็บรรยากาศดีห้องน้ำก็อยู่ใกล้นะคะ ก็โอเคค่ะคลิปนี้เราก็ลาจากกันแล้ว พรุ่งนี้วันจันทร์ทำงานนะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เจอกันนะคะว่าเราจะไปทางไหนอีกนะคะ เที่ยวทั้งปีเที่ยวทั่วไทยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ไปแล้วไปแล้ววันนี้เราได้ผักไปฝาก แม่ด้วยฝากอันไหนผักฉันอะ นี่ เราได้ผักด้วยนะคะ ผักสดๆจากไร่ตรงนี้นะ นี่เลย โอเคค่ะไปแล้วนะคะ ลากันแล้วทริปนี้กับไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่นะคะ ค่ากางเต็นท์ก็คนละ200นะคะ แล้วก็ ใครที่แบบว่าจอดรถแบบนอนแบบนี้ก็คิดเพิ่มอีก100 บาทนะคะ
ไฟมีเยอะนะคะ น้ำก็เป็นน้ำก็ใสไม่ใสก็แล้วแต่น้ำที่เขาเรียกอะไรน้ำคลองที่มีเลยนะคะก็ฝนตกแป๊บเดียวมันก็ใสแล้วค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆห้องน้ำสะอาด confirm นะคะใช้ได้โอเคค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ